ปิดก่อน สวัสดีครับก็วันนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการใช้ปากกาลบรอยขีดข่วน Fix It Pro นะครับผมซึ่งสรรพคุณของปากกาตัวนี้ก็คือว่ามันจะสามารถลบพวกรอยตื้นๆได้ครับพวกรอยขีดข่วนรอยขนแมวรอยถลอกรอยหินได้หมดเลยนะครับแต่ว่า สำหรับรอยที่สีรถหายไปจนเห็นเนื้อเหล็กจะใช้ไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับก็มาดูที่รอยรถกัน <coughs> นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยครับรอยรถผมเอาไปขูดกับตรง ไม้ตรงขอบทางมานะครับแต่ว่ามันเป็นรอยอย่างนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองดูว่าอีปากกา Fix It Pro ตัวนี้ครับจะช่วยได้ยังไงบ้างนะครับก็ซึ่งวิธีใช้ก่อนอื่นนะครับก็จะเห็นว่าพอถอดฝาปากกามาจะเห็นว่าเนี่ยปากกาเราก็จะมีหัวอย่างนี้ซึ่งหัวนี้ก็จะเป็นหัวที่ปั๊มได้นะครับ ซึ่งในการใช้งานก่อนที่จะเริ่มใช้งานเราก็ต้องกดหัวก่อนให้น้ำยามาไหลออกมานะครับให้มันเปียกๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยระบายกันนะครับ สรรพคุณของตัว น้ำยาตัวนี้ก็คือว่าเหมือนจะเข้าไป อุดอยู่ในร่องรอยถลอกนะครับแล้วก็มันก็จะแปลงสีตัวเองให้มัน เนียนกับพื้นผิวรอบๆข้างนะครับไม่ใช่การขัดสีหรือว่าไม่ใช่การเอาสีไปโปะแต่อย่างใดนะครับหนึ่งด้ามนะครับใช้ได้กับทุกสีเลยนะครับซึ่ง ตัวน้ำยาก็จะเป็นสีใสเดี๋ยวลองดูกันครับว่าจะใช้ยังไงนะครับดูที่รอย ก็จะเห็นว่าเรามีรอยอยู่ใช่ไหมครับ <coughs> ซึ่งรอยเนี้ยวิธีการกำจัดรอยก็คือว่าต้องทำความสะอาดพื้นผิวก่อนโดยทั่วไปนะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเอาปากกานะครับให้น้ำยาออกก่อนนะ ค่อยๆเอาปากกานะครับ ป้ายน้ำยา นะครับ ป้ายน้ำยาตรงรอยแผล พอดีเพิ่งเปิดด้ามใหม่เลยครับน้ำยายังไม่ค่อยออก ป้ายรอยแผลนะครับผม ป้ายรอยแผลป้ายตามทางนี่แหละครับ เอามาเลยโอเค ป้ายตามยาวนะครับ นี่ จะเห็นว่าน้ำยาก็จะเข้าไปตรงในรอยแผลนะครับ เข้าไปตรงรอยแผลนะครับผม ครับก็จะเห็นว่าโอเคมันก็ <coughs> ปิดรอยแผลได้เรียบร้อยละแต่คราวนี้ ข้อจำกัดในการใช้คือว่าต้องใช้ตอนที่มีแดดนะครับเพราะน้ำยาตัวนี้ก็จะแห้ง เฉพาะตอนที่มีแดดเท่านั้นนะครับผมซึ่งพอเราใช้แล้วปุ๊บเดี๋ยวผ่านไปสัก5 นาที 10 นาทีก็มันก็จะเริ่มแห้งแล้วก็ค่อยมาเช็ดคราบที่มันเกินออกนะครับผม นี่เป็นรอยหนึ่งเดี๋ยวลองดูอีกรอยหนึ่งแล้วกันนะครับ
อ่ะ
ครับ อันนี้นะครับก็เห็นว่ารอยแรกหายไปแล้วมาดูต่ออีกรอยหนึ่งนะครับผม อีกรอยหนึ่งแล้วก็ใช้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ระบาย ยาเร่งน้ำยาให้ออกมาระบายตรงแผลมันนะฮะ ใช้ตอนมีแดดเท่านั้น นะครับแต่ตอนนี้มือเท่านั้น เสร็จแล้ว รอยก็จะโดนปิดไป แหมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ สำหรับรถที่ สำหรับคนที่ไม่ต้องการจะ เอารถที่มีรอยถลอกเล็กน้อยไปเข้าอู่นะครับแล้วก็มีเจ้านี้เป็นตัวช่วยนะครับไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเงินทีละเยอะๆไม่ต้องสะสมรอยทีละหลายๆรอยด้วยแล้วเข้ารวดเดียวนะครับผม ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดว่าพอมันแห้งแล้วปุ๊บเรา แห้งปุ๊บแล้วมันก็จะโดนน้ำโดนอะไรได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับก็ไม่ต้องไปห่วงพะวงอะไรนะครับแต่ขอให้มันแห้งก่อนนะครับใช้กลางวันเท่านั้น ครับแค่นี้ก็พอละเดี๋ยวรอมันแห้งสัก5 ที 10 ทีแล้วค่อยเช็ดคราบที่มันเป็นน้ำยาออกก็พอละครับ